ที่ออกโคกออกป่าครับ พอดีว่าเมื่อคืนนี่อยากนะครับ ฝนฟ้ามันมา ซื้อเขามันก็แพงนะครับ ก็เลยว่าออกไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ ก็ได้มาพอปิ้งเนี่ยครับ พี่น้องเอ้ย อยากส่งไปให้เอฟซีกินเด้นะครับ พี่น้องเอ้ย อยากให้ได้ชิมได้กินกันนะครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งนะครับ หรือว่าจั่งใดล่ะนะครับ บอกบ่ถืกพี่น้อง อยากให้กินนั่นล่ะนะครับ เอาครับ เดี๋ยวแล้วๆ ก็สิไปหาผึ้งหาแมงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปป่าไปโคกเป็นกำลังใจกันนะครับเด้อ ผมเป็นเอฟซีท่าน ท่านเป็นเอฟซีผม โอเคครับ เดี๋ยวไปป่ากันแล้วๆ ก็ได้ อันนี้ก็บ่แม่นของแปลกดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ ของมีมาแต่โบราณโบราณนะครับ ไปเบิ่งอันนี้เด้อครับ ข้อมูลบอกว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ วิวัฒนาการมาตั้งแต่ 350 ล้านปีก่อนนะครับ การเปลี่ยนแปลงอันทั้งร่างกายก็บ่มีปานใดนะครับ อยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้นนะครับ เขาเอิ้นว่าบึ้งบ้านเฮานะครับ แต่ว่าชื่อวิทยาศาสตร์ แมงมุมทารันทูล่านะครับ คือว่าเป็นแมงมุมที่ว่ากินนกเนาะ เขาว่างั้นเนาะครับ ตามข้อมูล เป็นของแปลกเอาไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ อันนี้เรื่องของการโดนล่าไปเป็นอาหารบ่ปานใดพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่ามันโดนผลกระทบนะครับ ซึมลงไปนะครับ ซึมลงไป ซึมลงไปนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ พอดีอันจังใดล่ะครับ มื้อนี้ต้องพึ่งมือหนึ่งนะครับ หมีลนแหลกมากับเต้ยกระเด้าดิน <laughs> นะครับ เคยเห็นบ่ครับ อันนกกระเด้าดินน่ะนะครับ ยอกแยก ยอกแยก ยอกแยกนะครับ เอาครับผม ผมก็พรานชลาหน้าตาดี พรานผึ้งพงทะสานปลาแดกนะครับ รังงามๆ นะครับ เดี๋ยวให้อันน้องเขาขึ้นนะครับ พรานหมี ปรมาจารย์หมีหมีนะครับ ลนแหลกนะครับ นู่นอยู่ในหนามในเครือแหละครับ ก็เรียกว่านะครับ ง่ายๆ มันบ่เหลือดอก เขาไปกินเบิดแล้วนะครับ อันนี้สงสัยเขาสิพ้อแหละ แต่ว่าเขาบ่อยากนะครับ เขาบ่หิวนะครับ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันถ้าเขาเฮ็ดครบเด้อครับเด้อ ให้กำลังใจอาจารย์หมีลนแหลกเด้อครับเด้อ ว่าสิเฮ็ดยูทูบครับ แต่ว่าก็ยังบ่อันนั่นปานใดนะครับ เวลาเว้านี่เว้าคือยังคนหิวข้าวนะครับ คือเลย คืออะไรประมาณนั้นแหละครับ คือยังคนอดข้าว
พ่อใหญ่
สวัสดีครับผม อันหมีลนแหลก เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานเขา น้ำเขียวครับพี่น้องเอ้ย ตลอดทางเลย ผึ้งก็อยู่นู่นนะครับ ในพุ่มๆ รังใหญ่รังงามอยู่ ใจบ่เอาบ่ได้กินดอกเด้พี่น้องเอ้ยครับหนามอาญะเลย เรียกว่าหนามสุดๆนะครับไม่ใช่หนามน้อยๆ ใจบ่เอาบ่ได้กินยังว่าพี่น้องเอ้ยครับ ยังบอกเขาบ่หิวครับ
หมีกินผึ้งเลยนี่นะ
มืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับบ่มีอุปกรณ์ส่องแสงคือยังเขานะครับฝนฟ้าก็มาแล้วครับ แหมทักทายทักทาย ทักทายสบายใจเบิ่งยาวๆไปเลยพี่น้องเด้อมันลำบากครับ บ่แม่นง่ายเด้น่ะหนามเขียวเป็นราชาของหนามเหรอครับเอาง่ายๆ กำลังลงหาข่อยนี่ พี่เต้ยมังนี่ไปเลยพี่เต้ย มังนี่มาจุดครบตรงนี้
ไปไหนนั่น
ไปยืนอะไรตรงนั้นมาตรงนี้ จุดครบเลยนาย
จุดแล้ว
ครบอะไรไม่เห็นติดจุดแล้ว ยังมันถูกกล้องกันนะ
จาน
เออ
ขึ้นไปก่อนนะเนี่ย
ห่วย ลงเงียบๆเปิดไอ้ปลดสายนั้นออกนาย
ได้จ้ะ
ปลดสายล่างออก มันจะได้ควรๆ เออนะครับเรียกครบเรียกครบ เออนั่นแหละ อย่าไป
มีน้ำบ่เนาะ
น้ำดีอยู่แล้วนะนายนะหัวเปี้ยเลยนะ ไม่ใช่ลังน้อยเลยนะลังอย่างใหญ่เลยนะ
เข้ากล่อง
โอ้เต็มแผ่นครับขาวอากลากเลย
เออ
โอ้งามคักจังกับผู้ใหญ่เป็นว่าจริงๆเนี่ย
เว้ยถ้าลองกูเอาถุงมือมากูไฟตั้งแต่ตอนกูเห็นละ ถุงมือยางไม่ได้
นี่เนาะจานนี่ผมไม่ปีนี่เละหมด
โอ้ยมือขาดอะไรถุงมือยางอ่ะ ปัดดูน้ำที่ไหน มัน
จานก็ ลองไป
โอ้ไม่ใหม่มันจะใหม่ได้ไงมันไอ แนวมันไหนนี่มดเนาะ ชื่น อุ้นน้ำน่าจะปิดตาว่ะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
แดงๆขาวๆจังไว้เด้อพี่น้องเด้อมันบ่มีอันนั่นครับ
โอ้ ย
มันบ่มีอัน ไฟส่องสว่างยังเขาครับมีแต่ไฟครบนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาครับพี่น้อง
อุ้ย
ถึกใจพี่หมีครับเสียงว่า
เยอะแล้วครับหลังจากคืนพึ่งห้างมาหลายวัน
เอ้ยพี่หมีเอ้ย ว่าดูด้วยเนาะพี่เตยเนาะ
เอางามกักคัก
งามคักๆลูกพี่ดูที่มันจะหย่อนได้ไหมน่ะ
มา
อักรากอักราก
มึงดูที่หย่อนได้ไหมช่าง
จ้า
หย่อนได้ไหม
อาเจียนได้จ้า ผมหายไปเกี่ยว
เอาไปข้างหลัง ให้มันกวนมาหาเราสลบมาหาเรา จะได้ ไม่ตอดเรา เฮ้ยถึงว่ามันจะได้ไม่ตอดเรา โอ้ขาวพี่น้องแต่ว่ามันยังว่าแหละครับกล้องเด้อพี่น้องเด้อมันบ่มีอุปกรณ์คือยังขาวครับ เป็นช่องน้อยๆนะครับกับเบิ้งแบบธรรมชาติธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ยาวจังน้อยแหละครับ หย่อนได้ไหมนายดูช่องอ่ะ เมื่อยเลยเฮ้ย ขากล้องอย่างดีไหม
เท่จนดีจ้ะ
ขากล้องเปี้ย
จานได้เลยครับ
ไม่เลี้ยวซะหน่อยเหรอ
จาน
เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนาย ถ่ายมาทำ YouTube ก็ได้นาย มาวู้ยก็จะมากัน ผลมานั่นดิ
แบ่งสองเลยนะอาจารย์
โอ้ยแผ่นเดียวมันลงไม่ได้หรอกนายเอาสะดวกสะดวกกันแหละ สะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นแหละ คนไม่ขึ้นจะรู้ในคนข้างล่างเนี่ย ไม่รู้ดอกคนข้างบนน่ะรู้3 โลได้ไหมนาย
เอาตัว ไม่แทงลังตัวออกก็ได้
เออ ไหนว่าอาจารย์ฮะฝนตกไม่ตอดฮะ
จอดดอกฝนตก โอ้ สองเถอะไปอย่าล่ำแผ่นเดียวเลยเว้ยเดี๋ยว เนี่ยป่าม่วงถ้าเห็นก็เห็นรุ่นนี้ ได้รุ่นนี้เลย
อาจารย์เป็นคนกี่วันละ
เพิ่งมาวันนี้เลยแต่ฝนมันตกก็ อากาศอย่างนี้ดอกข้าวโพดออกอะไรอย่างเงี้ย มัน จะทำรังเร็ว
อืม
ใส่ถุงไว้เด้อลงไป
แล้วแต่สะดวกแบบไหนแบบนั้นนาย ขี้ม้วนอัดตัดไหมเว้ย โอ้ฝน ครับพี่น้องฝนฟ้าก็ดีแท้นะครับที่จับอึ่งอีกบ่มื้อนี้ครับอันเก่าปิ้งไว้ท่านได้กินเลยอึ่งนะครับ ฝนก็มาอีกแล้วนะครับฝนดีก็ดีไปย่างกับดอกหมอกดอกไม้ก็สิออกนะครับดอกกระโพดดอกมัน นะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้องานของผู้เฒ่าพันชลาหน้าตาดีนะครับอันนี้ก็พานเต้ยกระเด้าดินนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับพันใหม่นะครับ เพิ่งจะฉลองขึ้นต้นไม้เมื่อไม่กี่วันนะครับ ผมก็ถามว่าเคยขึ้นต้นไม้ยังวะ เพิ่งขึ้นต้นแรก <laughs> ผมก็นึกว่าขึ้นมาหลายแล้วนะครับอันนี้มือใหม่นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะมีผลงานนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นนั้นว่า สวัสดีครับ